แว่นตาก็เห็นอยู่นี่ไม่ใช่แว่นตา ดีจ้า เธอ อ๋อ นั่นมันว่า พี่น้อย พี่น้อยเป็นได้ก็ที่เว้าซาได้เนาะ เว้าเร็ว มันเชื่อกับเว้าลิ้นพันกัน ที่จังได้สิเว้าซาได้คือเพิ่นเนาะ พี่จอหลายใจ แจกหมอนหลายใบแม่นบอก น่าจะแม่นเนี่ยว่าส่งไหมส่งไหมปายกยอ อยากไปตึกสะดุ้งน้ำเนาะ มวนจะเด้ เอาเนาะจะลองดูเนาะ จะเป็นยังไง จะสู้ๆลองดู เอาบ่วาด จ้า พุงดูดูได้นะเฮา เป็นนั่นกดไหลย้อน ขึ้นสะบุนี่ หาจาก ว่าที่หญิงย่ำเสาร์วันอาทิตย์นี่แกก็สิไล่ทุกเสาร์เลย ก่อนไปเฮ็ดงานสิก็ไล่สิไล่แต่เสาร์สิ ยายแกะพูดแทนตัวยายแกะก็ได้พี่แกะนะคะน้องบัว พี่แกะเลย แต่บางทีได้คลิปกับเอิญตัวของเอิญยายแกะเด้ อันกระแสกระแสไม่ว่า ป้าเพลงนี้เขาว่าเพลงนี้สุดยอดเลยม่วนมากเลย เพิ่นเปิดขึ้นมาเสียงที่คือกับอัน สวัสดีทุกท่านจ้าคุณพี่ประภาวีออกมาแล้วนะคะ ทักทายกันได้คุณพี่ประ <laughs> เคยเบิ่งทำไม เห็นแตะกล้องไหมว่าปีนเผาไหม กล้องไหมปีนนะไหม เป็นบุญบ้านบุญบ้านอยู่แตกบึ้ม หนีไปหาเล่นอยู่หน้าจอเนาะ หน้าจอหนังเนาะ ไปแล่นเล่นไหมอยู่หน้าจอหนังไหมเป็นไห้หรือได้ม้วนม้วนได้ตะกี้ ปัญญาได้เนื้อวานเนาะไม่เห็นตาพี่น้อยเลยเอาเมียวจะบ่ขึ้นมาสีสีเหรอบ่อยเบาที่ <laughs> บ่พื้นประเด็นตัวนี้ ฟังบ่ดีพี่ดอย ไอ้บ่เพิ่นก็เลยอยากนอน บ่เพิ่นอยากนอนเพิ่นเลยว่าโอ๊ยบ่ได้บ่ได้อยากนอนหลายซั่นว่าป้าสิย่างเลาะพาย่างเลาะโทไอ้บ่เพิ่นก็เลยอยากนอน บ่เพิ่นอยากนอนเพิ่นเลยว่าโอ๊ยบ่ได้บ่ได้อยากนอนหลายซั่นว่าป้าสิย่างเลาะพาย่างเลาะโทขอบคุณมากนะคะเจอกันใหม่4 ทุ่มบ่ทันได้ว่าขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่4 ทุ่มนะคะน้องดา พี่จะอ่านทันหรือเปล่าเนาะดีนะคะตอนเลาะได้เบิ่งอยู่เหรอ ให้วาดเบิ่งอยู่บ่ตอนเลาะแต่ที่ในตอนสุดท้ายก็คือ แม่พุ่มพวงอ๋อคุณแม่พุ่มพวง วาดโอ้คุณแม่พุ่มพวงป้าพี่สำรวยหนูกัดเรื่องคลิปของกับน้องบัวแม่เพิ่นไปหากัน นี่แต่ว่าบ่ไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วว่าบ่ลืมไปเบิ่งแล้วของน้องบัว นั่งดู หนูก็สิอ่านแหน่บ่อ่านแหน่แล้วหนูก็สิอ่านบ่ทันเนาะ บางเที่ยหนูก็อ่านบ่ทันเด้ หนูสิอ่านชื่อเพิ่นไปก่อนแล้วเนาะบ่รู้จักนะเพิ่นก็เพิ่นให้เพิ่นพิมพ์ชื่อเล่นเนาะใส่ข้าวเจ้าแหน่ใส่ข้าวเหนียวแหน่ อันบ่ได้ซื้อข้าวกินได้พี่ บัดที่นี่ได้ซื้อข้าวกิน คำว่าซื้อข้าวกินมันรู้สึก คุณพี่ว่า ทักทายกันเด้อจ้าเด้อ ก็สิลืมกันแล้วเฮาจักหน่อยเฮาก็สิเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วจ้า สิเอิ้นกันสิแบบเขา บ่มีคำเว้าได้หมู่ไปทางไหนเบิดเนาะสงสัยอยู่แต่กันละย่า โอ้ยคุณพี่กุ้งคนสวยมาแล้ว เขาเว้าไว้จนบ่เป็นคำ เอาบ่ละตัวเองก่อนโอเค เหรอโอ้ยเหรอลองแนะนำตัวเองก่อนเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ไอ้นั่นเนาะ เพราะว่า ดีมากจ้าขอบคุณ สะสมเวลาพี่น้อง นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะจ๊ะ ห่างๆตลาด นิดๆหน่อยๆนะคะเขาเป็นเรื่องๆอยู่ได้คำนี่ พี่จอหลายใจเป็นเพลงของจินตลาบ่พี่มันบ่ แม่นบ่ว่า พี่จอหลายใจ ดีจ้าเพื่อนวาด มาแล้วมาแล้วเด้อ เมื่อแต่มาถึงเมื่อกี้เลยวาด มาถึงกับปี ก็สิมีคำนี้แหละเนาะวาดเนาะ ก็สินี่แหละก็อันนี้เฮาไหมสโลแกนเฮา สโลแกนห้องเราพูดอะไรไม่ออกบอกโอเคไหมคะพี่น้อย เนาะพี่น้อยรับทราบเนาะ เอาบ่หมายถึงอะไรแตนตอดหมูนะตอนที่ <laughs> ไปดนตรีเพิ่นนั่งม่วนๆดังๆเนาะลำโพงใหญ่ๆแหมหนังในโรงสมัยเก่าน่ะ เป็นสาวสำน้อยสิริดอยู่ฟังอยู่ฟัง เมื่อวาน 2/5 วันนี้ 2/6 คิดว่าขึ้นประมาณ เกือบเอาวิดีโออนิมานี่แหละ เราก็จะเอาคลิปมัน วิดีโออนิมาขึ้นฮาลัมอีกทานึง ฮาลัม ที่ก็จะล่ำแหมเขาก็จะลง โฆษณาติดไปแล้วของเงิน บางคนนี่ก็บ่ทันได้ติดง่ายได้พี่น้อย แต่สงสัยคลิปเราอาจจะดีเนาะพูดถึงเนาะ คลิปเราอาจจะคุณคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าวพี่สำรวยกับมาแบบมา เจ้าหนึ่งบอกพี่สำรวย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่กุ้งสวัสดีค่ะคุณพี่สำรวย แล้วก็มีคนกับเบิ่งเล่า ก็คือตั้ง เราก็ว่าตั้งค่าได้แล้วนะเราก็ว่าสิเนาะ บัดที่ไปตั้งค่าไปก็มีคนกับเบิ่งว่าเพิ่นสิไล่พร้อมกันกับอัน ไอ้น้องสาวหลาคาเลาะไหม อีหลาคาเลาะเพิ่นสิไล่พร้อมกัน น้องอัน หนูระดา น้องระดาไปแล้ว น้องระดาเฮ็ดจังซี่ล่ะ จ้านั่นไงน้องระดากับบ่คม เอ๊ะพี่สำรวยตาพัดอันได้ลูกได้ผัวมาแม่ใหญ่เอ้ย บ่ กำลังสิมาเว้าย้อนอดีตแหมสวัสดีจ้าเพื่อนแก่สวัสดีจ้าลี่เธอเคยไปเบิ่งหนังกลางแปลงบ่ เคยบ่ หนังเขาบ่อยู่นี่หรือว่าเพิ่นนั่นเปิดตาไว้บุ พัดลมมันฮ้อนแท้ พี่จอหลายใจพี่จอหลายใจ โอ้ยพี่สำรวยอยากฟังพี่จอหลายใจเหรอ แม่ลองว่าจังไดล่ะให้พี่จอหลายใจนี่ พี่เอ้ย สิฮัดสิฮัด หมู่เขาก็ยังเฮ็ดได้เนาะ หมู่เพิ่นว่าสาๆคือม่วนแท้ ศิลานีช่วยงานเพิ่นอ๋อ พาพี่ น้องบัวก็มาห้องเฮาเพิ่นอันนั้นเพิ่นได้นี่ เพิ่นผ่านโฆษณาหรือได้พี่ประภาวีน้องบัวนะ เพิ่นผ่านสตรีมแล้วไหมจ้า คอมเมนต์ไปแน่เฮาก็เปิดตายน้องมันให้พี่พิมพ์ไว้แน่สินะแต่ว่าก็ไปหา เอ้าป่าวันทองก็ไปเห็นไหลพี่หน่อย ลูกเขาไปหาป่าวันทองเด้อาเอ้ย สิฮัดสิฮัด หมู่เขาก็ยังเฮ็ดได้เนาะ บอกกันว่า เธอโอเคโอเค หนูกันแล้วใหญ่ โอ้หนูคือเว้าเร็วแต่เนาะพี่น้อยเฮ็ดจังไดหนูจะเป็นคนที่ โอ้สกลนครโอ้สกลนครจ้าจ้าขอบคุณมากเลยโอ้ยอยู่ไกลปานใดเฮาก็ดูจักกันเนาะคุณสิริพร ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าอยู่ไกลอันมันนั่นห้องน้องอันนี้มาเฮาสิเว้าเร็วบ่ เฮาสิบอกว่าสิบ่เว้าแวบๆๆนี่ล่ะเฮ็ดจังไดเลย มาจ้า ถ่ายเด้อพี่น้อง รออยู่นะคะป2/6ก็ได้มื้อนี้ มีป2/6เราได้บาท ในสำใด พี่ก็สิไล่ประมาณชั่วโมงเดียวน้องบัวแต่ว่าเห็นบอก คุณพิษณุบอกว่าให้ขึ้นเข้าด้วย ขนาดไปเบิ่งเงินอยู่กระเดย เอ๊ะหนูงงๆไปนี่แม่นั่งอยู่จ้าขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ขายยาแมวเป่าบ่ใหญ่แม่นสวัสดีค่ะคุณสิริพรโอ้ยบ่พอกันโดนส่งไหมส่งไหมปายกยอ อยากไปตึกสะดุ้งน้ำเนาะ มวนจะเด้ เอาเนาะจินตลาบ่เหรอ แม่นบ่ จำบ่ได้ มันเป็นเพลงโดนเลยได้อแล้วพี่รู้กันว่ามาซอยกับโอ้ยก็มีกำลังใจแล้วแนวเนาะว่าถือว่าบ่ ถือว่าโอเคเด้ เพราะเฮาก็พยายามไปห้องเพิ่นดูห้องนั้น คือเพิ่นสิดันต้องโอ้มันจบ ใน ว่าสิลองเบิ่งในคอมเมนต์ว่าซั่นว่า คอมเมนต์ เว้าเร็วแล้วก็เว้าติดอ่างคือเฮานี่ เว้าเร็วแล้วติดอ่าง ตัวแทนเจ้าของตัวตนเจ้าของแม่นอยู่ว่า พี่ก็จิไล่ประมาณชั่วโมงเดียวน้องบัว แต่ว่าเห็นบอก คุณพิษณุบอกว่าให้ขึ้นอยู่กับคุณวิทยา อ๋อ เหมือนพี่เลย แยกร่างเหมือนกันเลยเรา วันนั้นก็คอมเมนต์พี่น้อย แล้วคอมเมนต์น้องตองอูด้วยวันนั้นน่ะ แยก เอาเป็นคือเป็นคนบอกเร็วเถอะเนาะ คือบอกหวานๆคือพี่น้อยนะเนาะ พี่น้อยก็มาบอกได้ยินเขาบอกคำนี้กันล่ะ <laughs> เราก็อาคารเก่าอะแม่อาคารของตลาดเก่าอะแม่ว่า ตอนเพิ่นนั่นนางนรงค์ทะเลเล่นแม่เพิ่นเปิดเพลงอันนี้แหละพุ่มพวงบูรี่ นางสายและว่ามัน เล่นมานั่งตักร้านเจ้าบ่ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่4 ทุ่มบ่ทันได้ว่า ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่4 ทุ่มนะคะน้องดา <laughs> พี่จะอ่านทันหรือเปล่าเนาะหน้าเอาแต่มาไปเบิ่งอันนั้นนี่ ตอนไปเบิ่งอันนั้นนี่คนเขามาหลายได้ว่า ที่แรกกันมีน้ำกัน ปกติไอ้หมูนี่สิไล่เนี่ยมันเว้นสิประมาณ6 บาน เปลืองเปลืองให้พี่กุ้ง มันซื้อเขากินเนี่ย บัตรเขาที่อัน ข้าวเจ้าหอมมะลิจ้าโอ้แตกบึ้ม หนีไปหาเหรียญอยู่หน้าจอเนาะ หน้าจอหนังเนาะ